จิบแต่เช้า
เช้ามาต้องได้กิน
สดชื่น
สูตรนี้สูตรเดียวใครกินหายแน่นอน
หายแน่นอน
10 โลหายชัวร์ บอกเลยนะว่า 1 ถึง 2 โลเนี่ยมันน้อยไป
น้อยไปลูกค้า
เจอของหนูค่ะ ของจริงลงจริงแรงจริง ใครอยากลงต้องลอง กินกับตัวเองเดี๋ยวรู้เลยว่าลงจริงไหม แบบที่หนูพูดจริงไหม หนึ่งซองตอนเช้าก่อนอาหารเช้า เทลงไปเทน้ำร้อนตาม แล้วก็ชงทานก่อนอาหารเช้า 30 นาที มันจะคุมหิวทั้งวันค่ะแล้วมันก็จะช่วยสลายไขมัน
ทั้งวัน
เร่งการเผาผลาญ 10 เท่า 20 เท่า สามารถลงได้แบบถาวร ไม่ว่าจะเป็น 5 โล 10 โล 20 โล ยังไงก็ลงได้ แล้วที่สำคัญมันจะช่วยบำรุงข้อ บำรุงกระดูก บำรุงสายตา บำรุงสมองด้วย อาการตาฝ้าตาฟางมันจะค่อยๆเบาลง ปวดข้อปวดเข่ามันจะค่อยๆหายลง
ถูกต้องแล้วค่ะแม่ๆ
และใครที่อยากได้นะคะ
ใครอยากได้นะ
กินกาแฟอยู่แล้ว เปลี่ยนกาแฟตัวเดิม มาทานกาแฟหนู
มาทานกาแฟ
ห่อใหญ่ๆ เอาไป 350 บาทเปิดแป้นพิมพ์พิมพ์กอไก่
350
1 รหัสเดียวเท่านั้น หนูแจกให้อีกหนึ่งห่อ
แบบนี้เลย จึ้งๆ
แจกเอสไฟเบอร์เอาไปทานก่อนนอน ตัวนี้มีส่วนผสมของพรีและโปรไบโอติก ช่วยขับสารพิษในลำไส้โคตรดี ไม่มีขายหนูแจกให้
350 บาท
หมดนี้จ้ะ 350 บาท
กอไก่ 1 มา
ส่งฟรีปลายทาง ขอ F แบบด่วนๆ เพราะหนูมีแค่ 500 เซตเท่านั้น
ค่ะแม่ๆ ค่ะ
ขอด่วน ขอเร็ว ขอไว เห็นผลกับตัวเองแน่นอน กล้าท้าให้ลองเลยค่ะ
ชุดนี้ไม่เคยเห็นใส่นะ คุณดิวโชว์หุ่นไปเลย เอาสิ สับๆ
เป็นชุดเก่าที่เอากลับมาใส่ได้แล้ว ภูมิใจมาก
XS แล้วนะคะ แม่ๆ ค่ะ ทานเองเห็นผลเองจ้ะ
ฉ่ำมาก